ข้องกับการกินอยู่หลับนอนก็คือว่าหนึ่งมาพอมารวมกันปุ๊บเนี่ยเราก็ทำเรื่องอาหารครับแต่ว่ามันก็มันก็ไม่ได้ง่ายสักทีเดียวเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งคือความหลากหลายของเด็กแต่ละคนสองก็คือว่าเด็กๆยังไม่เคยผ่านการที่ลงมือทำอย่างจริงจังอันนี้ว่าพอมารวมกันปุ๊บมันก็มีความยากอยู่เหมือนกันโชคดีที่ว่ามีอาอาครับมาช่วยจากสถานธรรมในแถวแถวในตัวอำเภอครับมาช่วยสองคนแล้วก็มีอาอีกคนนึงมาช่วยดูแลเรื่องอาหารด้วยอีกส่วนหนึ่งก็เป็นความโชคดีที่มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยหลายท่านครับ
ครับ อ่า
แล้วก็มีแม่ผมเข้ามาช่วยในส่วนหนึ่งทีนี้ว่าวันนี้ผมก็ว่าเป็นโอกาสดีผมได้เล่าเบื้องต้นแล้วครับว่าท่านมีโอกาสได้ทำเรื่องโสดาโพธิสัตว์ด้วยเหมือนกันที่ให้ทุนการศึกษากับเด็กๆในทั่วเมืองไทยทุกภาคนี้ด้วยครับแล้วก็พูดถึงเรื่องการที่ท่านได้มีโอกาสทำให้ เมืองไทยเกิดคำว่าจิตอาสาเกิดขึ้นโดยผ่านการพาชมงานจากฉือจี้ครับแล้วก็สุดท้ายก็พูดถึงเรื่องนั้นแหละครับท่านพูดถึงว่าอย่างน้อยเนี่ย มีองค์ความรู้ในเรื่องของสุขภาพที่มาจากไต้หวันให้เบื้องต้นผมก็เล่าประมาณนี้ครับ
โอ
แล้วท่านมีอะไร
้ เยี่ยมเลย
ครับ
ก็ลองแนะนำน้องๆให้ฟังแต่ละคนสักหน่อยมีทั้งหมดกี่คนครับ หกคนเหรออ่า อ่า อาติงอ่ะแต่ติ่งเล่าให้ฟังหน่อยว่าน้องๆแต่ละคนอายุเท่าไหร่เรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับท่านตอนนี้เด็กๆที่มามีทั้งหมดหกคนครั้งแรกมาเจ็ดแต่ว่า ลาไปคนหนึ่งก็เหลือหกคนมีป หก สามคนครับแล้วก็ป ห้า สามคนครับ รวมกันเป็นหกคนครับวันนี้
หกคนนะอืม
ครับผม
แล้ววันนี้เราจะคุยกันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เนาะ
เอ่อยี่สิบนาทีครับท่านประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีนะอ่า
ได้ครับ
ไปไปกลับไปวัยรุ่น
โอ้โห โอ้หกคนนี้หน้าตาหล่อๆทั้งนั้นเลย
ระดับเนี้ย
<laughs> เออ อ่ะอ่ะอ่ะติงอ่ะติงลองลองตั้งคำถามสิเพราะว่าจะได้ไปถูก
ถอดหมวกออกไป
ตั้งคำถามหรือว่าจะให้พูดแต่อาติงเป็นคนดำเนินดำเนินรายการ
ครับก็ผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราก็อย่างนี้ในฐานะที่ท่านมีโอกาสเดินทางทั่วโลกอย่างเงี้ยครับอาจจะมีมุมมองหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ที่ท่านได้พบหรือว่าประทับใจผมผมผมมองว่าเด็กๆน่าจะได้มีโอกาสรับฟังสิ่งที่เป็นเนื้อหาเรื่องราวเหล่านี้ครับอาจ
ครับ อืม
อาจจะเป็นเรื่องเล่าที่ท่านได้นำกล่าวให้เด็กๆฟังสักเรื่องนะครับผมผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นโอกาสดีให้เด็กๆได้มีโอกาสเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนได้เห็นตัวอย่างผมว่านะ
ใช่
ครับ
โอเคนะ ก่อนอื่นเลยนะอาอาสวัสดีทุกคนก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ เราใช้วัฒนธรรมไทยนะ สองมือนี้เนี่ย ตอนที่อาออกไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย อายังเป็นพระอยู่เลยนะ เป็นพระบวชนานมากด้วยบวชตั้ง สามสิบสามปีเนี่ย คิดดูเลยนะ ไม่ไม่ใช่บวชสามวันนะ ไม่ใช่บวชสามสิบวันนะ บวชสามสิบสามปีอ่ะนะ <laughs> บางทีน่าจะอายุมากกว่าพ่อเธอบางคนด้วยซ้ำ <laughs> นะ เพราะเวลาไปไหนเนี่ยก็จะใช้ความสุภาพอ่อนน้อมเนี่ย ขอบคุณอนุโมทนาเป็นพระเนี่ยใช่ไหม แล้วก็เวลาไปเนี่ย เนื่องจากอาเนี่ยมีความรู้ มีความรู้พูดภาษาอังกฤษก็ได้ พูดภาษาจีนก็ได้ อันนี้อยากจะฝาก ฝากลูกๆไว้นะว่า จากวันนี้จนถึงโตขึ้นเนี่ย นอกจากภาษาที่เธอได้คือภาษาไทย ภาษาทางเหนือแล้วนะ ภาษาลำปูนลำปูนใช่ไหม <laughs> นะ
ครับ
ก็อยากจะให้ตั้งใจนิดหนึ่งว่า ถ้าเป็นไปได้นะ ฝึกภาษาอังกฤษ หรือภาษาจีนด้วยนะนี่สำคัญนะอันนี้ เพราะว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ย ถ้าเราได้อีกภาษาหนึ่งนะ จะเป็นโอกาสให้เธอทั้งหกคนเนี่ย ไปได้ทั่วโลกเลย อันนี้ฝากไว้นะ เพราะว่าการเรียนภาษาที่สองเนี่ย จะเป็นโอกาสของเธอในอนาคตเลยนะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ ไอ้เรื่องต่อมาที่จะสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ เวลาอาไปไหนเนี่ย อาจะเป็นคนจดบันทึกอ่ะ เนี่ยปากกาเนี่ยปากกาเนี่ย ไม่รู้ว่าในหกคนนี้เนี่ย มีใครจะเก่งเท่าอาหรือเปล่านะเป็นนักเขียนบันทึกประจำวัน ตอน
ไม่เก่ง
ไม่เก่งใช่ไหม นะ เดี๋ยวเมื่อกี้ติ่งบอกว่านักเรียนอายุเท่าไหร่ถึงกี่ขวบนะ กี่ขวบนะ
เอ็ดสิบสองเอ็ดสิบสอง
สิบสอง เอ่ออาเนี่ยนะ อายุสิบเอ็ดขวบเนี่ย ไม่สิบสามขวบ สิบสามขวบก็อายุมากกว่าเธอแค่ปีเดียวเนี่ย อาก็เริ่มเขียนบันทึกประจำวันทุกวันเลยอ่ะ วันหนึ่งวันหนึ่งก็เขียนไปสัก สองสามบรรทัดสองสามบรรทัดเนี่ยนะ แล้วมันก็กลายเป็นนิสัยทำให้เราโตขึ้นเนี่ยทำให้เราเป็นนักเขียน แล้วก็สามารถผลิตหนังสือเขียนหนังสือ ได้หลายเล่มมากเลยอ่ะ นะ อันนี้นี่เป็นสิ่งที่ ฝากเธอไว้ว่า เรานอกจากพูดเป็นแล้ว ยังเขียนเป็นด้วยเขียนเนี่ย และจะทำให้พวกเธอเนี่ยได้ทบทวนว่าเอ๊ะแต่ละวันนะ เราทำอะไรมาบ้าง นะอย่างวันนี้ครูติ่งสอนอะไรวันนี้เราได้เรียนรู้อะไร แล้วเดี๋ยวเรากลับไปบ้านเนี่ยถ้าเราหัดบันทึกประจำวันนะ ไดอารี่เนี่ยเขียนสักสามสี่หน้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สามสี่บรรทัดก็พอ <laughs> สามสี่หน้าตายแน่เลยนะ เอาแค่สามสี่บรรทัดเนี่ย อ่าสามสี่บรรทัดแล้วเธอทำไปทุกวันทุกวันทุกวันนะ ในอนาคตเธอจะเก่งขึ้นเลย นะ อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญมากอ่าอันนี้คร่าวๆก่อนอาติงถามต่อ อ้าวอาติงถามต่ออาติงถามต่อ
ครับ
คือเด็กต้องใช้วิธีถามตอบให้พูดเยอะๆไม่ได้หรอก
เมล เมล พูดภาษาญี่ปุ่นเป็นไหมครับ
เอาเนาะครับพอดีผมผมว่าอย่างตอนนั้นที่ท่าน ตอนไปอยู่ต่างประเทศนะครับในการเดินทางต่างประเทศในแต่ละครั้งเนี่ย เห็นว่าเด็กๆในในมุมมองของท่านมองว่าเด็กในส่วนของต่างประเทศกับเด็กคนไทยเนี่ยมีอะไรที่เด็กไทยเราจะต้องพัฒนายิ่งขึ้นครับ
ก็คือเด็กเด็กไทยเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกมาแสดงแสดงออกนะเช่นอย่างของของติ่งเนี่ย ก็จะต้องให้เด็กแต่ละคนเนี่ยฝึกพูด นะฝึกพูดแนะนำตัวเองอย่างเช่นเด็กต่างต่างประเทศเนี่ยเวลาเขากลับมาบ้านเนี่ยแม่เขาจะให้เล่านิทานนะ แล้วเด็กที่ไปที่ไปเห็นที่เยอรมันไปเห็นที่อังไปเห็นที่ยุโรปหรือไปเห็นที่อเมริกาเนี่ย เด็กเขาจะ กล้าลุกขึ้นแล้วก็พูดเรื่องตัวเองมากเลย แต่เด็กไทยเนี่ยมันจะเป็นเด็กแบบประเภท เงียบๆหงอๆกลัวๆเป็นส่วนใหญ่ ถ้าคนไหนกล้าขึ้นพูดแนะนำตัวเองนะ ไม่ธรรมดา ไม่รู้ในเด็กคนห้าหกคนเนี้ย มีใครกล้าลุกขึ้นพูดแนะนำตัวเองบ้างหรือเปล่าผมชื่ออะไร สักหนึ่งนาทีได้หรือเปล่า
ได้ได้งั้นขอมีใครพอจะ จากที่ท่านบอกว่าอะไรอะไร
เอาได้เลยอ้าว เอาเลยแนะนำตัวเองคนละหนึ่งนาที
อะไรครับ นำชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อน้องแข็งครับเรียนอยู่โรงเรียนบ้านขออยู่ชั้นป .ห้า ครับสวัสดีครับผมชื่อเคนอยู่ชั้นป .หก เรียนอยู่โรงเรียนบ้านขอครับ
อ๋อสองคนแล้ว
สวัสดีครับผมชื่อกาฟิวครับ เรียนเรียนอยู่ชั้นป .ห้า อยู่เรียนบ้านขอครับ
อ่าสามคนแล้ว คนที่สี่ คน
สวัสดีครับ ชื่อเอจินอยู่โรงเรียนบ้านกก เรียนอยู่ชั้นป .หก ครับ
เออเห็นไหมได้ตั้งสี่คนละนะ ในหกคนเนี่ยพูดได้ตั้งสี่คนละ ทีนี้ อาติ่งเนี่ยก็ก็เอาไปฝึกต่อว่าอ่าในใน
ครับ
อ่าในในสามสี่วันนี้นะ อาติ่งก็ให้เขาให้เขาพูดมากกว่านี้ให้เขาพูดว่าพ่อแม่เขาชื่ออะไรทำอาชีพอะไร
ครับ
แล้ว เอ่อมี ตัวเองเนี่ยมีนิสัยอย่างไรชอบอะไรพวกเนี้ยให้เขาฝึกพูดกัน คนละหนึ่งนาทีเอาแค่หนึ่งนาทีเมื่อกี้ที่พูดเนี่ย ประมาณแค่สิบวิเอง ต้องให้พูดถึงหกสิบนาที
ครับ
ให้หกสิบวิหกสิบวิ นะให้เขากล้าที่จะลุกขึ้นพูด แล้วก็ให้คนอื่นฟังเขาด้วย อันนี้เป็นอะไรต้นๆเลยที่ให้เขาฝึกกล้าแสดงออก แล้วต่อมาพอเขาพูดหนึ่งนาทีได้ ก็ให้เขาหัดพูดสองนาที สามนาทีแล้วก็มีคนจับเวลา
ครับ
อาจจะให้เขาพูดเรื่องที่เขาประทับใจสักเรื่องหนึ่งหรือให้เขาพูดเรื่องที่เขา อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตหรือเขาอยากจะเป็นอะไรในอนาคตอย่างนี้เป็นต้น อ่าตัวเล็กๆขนาดนี้นะเอาหนึ่งนาทีก่อน
ครับ
อ่า
แต่เรื่องผมขออีกนิดนึงครับผมสนใจตรงที่ว่าการจดบันทึกเนี่ยมันจะมีความหมายยังไงกับชีวิตในฐานะเขาเป็นเด็กก็อยากเล่นอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับท่าน
ใช่เพราะว่า
ไอ้ตัวจดบันทึกมันจะไปช่วยอะไรครับ
การจดบันทึกเนี่ยมันจะทำให้เขาฝึกมีมีสติที่จะทบทวนนะ เช่นถ้าเผื่อหนึ่งเขามีนิสัยที่ต่อเนื่องนะทุกวันให้เขากำหนดเลยว่า ก่อนที่เขาจะนอนเนี่ยเขาต้องนึกทบทวนว่า ตั้งแต่เช้าถึงถึงตอนนี้ที่กำลังจะนอนเนี่ยนะ เช่นให้เขาทบทวนว่าเขาได้ความรู้อะไรบ้างนะเขาได้ความรู้อะไรบ้างวันนี้มีอะไรที่เขาได้รู้อะไรใหม่ๆนะ หรือวันเนี้ย เขาได้ทำดีอะไรบ้างนะ หรือ เขาได้เห็นความดีของคนอื่นไหมเห็นความดีของแม่ไหมเห็นความดีของแม่ไหมเห็นความดีของ พ่อของครูของเพื่อนไหมการที่เขาได้คิดอย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวัน เขาก็จะได้เพาะบ่มนิสัยที่ เห็นตัวเองทำดี หรือเห็นว่าตัวเองทำไม่ดีตรงไหนแล้วพรุ่งนี้จะปรับปรุงอย่างไรเป็นต้นเนี่ยเขียนแค่นี้ง่ายๆแค่นี้ เขาก็จะได้ประโยชน์มากเลยถ้าเผื่อเขาทำได้ทุกวันนะหรือไม่ต้องทุกวันก็ได้อาทิตย์ละ สองวันสามวันค่อยๆบ่มเพาะไปคนไหนที่ทำได้นะมันจะสะท้อนเลยว่า เขามีนิสัยที่เป็นระเบียบสามารถควบคุมตนเองมีวินัยของตัวเองอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ท่านครับ ผมสนใจที่บอกว่าอย่างฉือจี้เองมีโรงเรียนในโรงเรียนนั้นเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยเขามีจิตใจที่เอื้ออาทรหรือช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ อย่างเด็กๆเราเนี่ยจะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้ยังไงครับ
อ่าอย่างเด็กของเราเนี่ยนะเราก็อาจจะบอกว่าเอ่อเช่นทุกวันนี้เนี่ยเราเอาพูดถึงปัญหาของสังคมทีละเรื่องทีละเรื่องมาแล้วดูว่าเขาจะร่วมกับเราได้หรือเปล่าเช่นโหไปที่ไหนที่ไหนก็มีคนทิ้งขยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมทางฉือจี้เนี่ยก็จะสอนให้เด็กเนี่ยรักโลกใช่ไหมเขาก็บอกว่าให้ให้เราแต่ละคนเนี่ยเวลาเดินออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยนะให้ให้ก้มลงเก็บขยะอย่างน้อยวันละสามชิ้นเออการที่เรากล้าก้มลงเก็บขยะนี่นะหนึ่งมันต้องต้องไม่อายนะโอ้ยคนอื่นใครเขาจะมาเก็บขยะสองต้องไม่กลัวมือเปื้อนนะเราจะต้องเชื่อมั่นว่าเรามีภูมิต้านทานสามเราจะมีวินัยเอาถุงพลาสติกอันนั้นนะไปทิ้งที่ถังที่คนอื่นเขาไม่ทิ้งเราก็จะได้เพาะนิสัยที่ดีติดตัวเราไปด้วยแล้วเราก็จะได้เป็นเป็นจิตอาสานะช่วยโลกไม่งั้นนะถุงถุงพลาสติกเนี่ยก็จะตกลงไปในท่อแล้วมันก็จะไปไหลไปแม่น้ำไปลำคลองไปอยู่ในท้องปลาท้องเต่าท้องอะไรซึ่งคนก็ย้อนกลับไปกินมันอีกเมื่อก็กลับมาทำร้ายเราอีกใช่ไหมอันถ้าเปิดนักเรียนได้ฝึกทำเนี่ยวันละนิดวันละหน่อยหรือทำเรื่องอะไรก็ได้นะเอ่อทำเรื่องอะไรที่ทางฉือจี้เนี่ยเขาจะให้นักเรียนเนี่ยถูส้วมนะเอ่อถูห้องน้ำร่วมกันน่ะนะหรือไม่ก็ซักเสื้อผ้าหรือไม่กลับไปบ้านไปช่วยพ่อแม่ล้างชามหรือถูบ้านสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนฉือจี้เนี่ยเขาฝึกให้เด็กสามารถที่จะดูแลตัวเองนะไม่ใช่อะไรอะไรก็ทิ้งให้พ่อแม่เอาไปทำหมดเป็นต้นเนี่ยเขาฝึกอย่างนี้แหละทำให้เด็กของเขาเนี่ยเป็นเด็กที่มีคุณภาพสูงมากเลย
ครับ ท่านครับพอถ้าเรามีโอกาสได้ทำงานบ้านได้ทำสิ่งเหล่านั้นแล้วแต่มีอันนึงครับที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าอย่างกรณีบางทีมันขี้เกียจมากอย่างเงี้ยครับโอ้จิตใจเรามันมันมันอยากเล่นอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับไอ้ตรงจุดนี้มันมีวิธีแก้ไหมครับหรือว่าจะจะทำยังไง
อ่าวิวิธีแก้ก็คือเราก็ต้องนึกย้อนไปว่าเอ๊ะทุกๆวันนี้เนี่ยถ้าเราเอาแต่เรื่องตัวเองเอาแต่เรื่องเล่นแล้วเราก็ไม่คิดที่จะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องเหนื่อยต้องทำงานต้องหาเงินแล้วกลับมาบ้านยังต้องมาหั่นผักหั่นอาหารเนาะทำอาหารแล้วเราอาจจะเป็นคนเห็นแก่ตัวก็ได้นะเราอาจจะเป็นคนที่ไม่คิดช่วยเหลือคนอื่นเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ใช่เด็กดีใช่ไหมไม่ใช่เป็นคนดีแต่ถ้าเราลองแบ่งเวลาโอ้เล่นก็มีเวลาเล่นอยู่ไม่ใช่ไม่มีให้นะก็มีเวลาเล่นขณะเดียวกันก็ต้องมีเวลาที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกับเป็นการตอบแทนคนอื่นด้วยอ่ะใช่ไหมเหมือนยกตัวอย่างว่าทางฉือจี้เนี่ยเขาจะให้ ให้เด็กแต่ละคนเนี่ยหรือสองสามวันเนี้ย ให้อาอาติ่งเนี่ยก็เอาไปเอากระป๋องก็ได้นะมาให้แต่ละคนเนี่ย หิ้วกันกระป๋องนึงอ่ะอาจจะสักกิโลนึงอ่ะนะแล้วก็หิ้วสัก หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงหรือถ้ามีลูกโป่งก็เอามามัดไว้ที่ท้องอ่ะใช่ไหม มัดไว้ที่ท้องแล้วก็ให้เดินไปเดินมาอยู่สามชั่วโมงเป็นต้นเนี่ย เด็กๆก็จะนึกได้ว่าโอ้โห ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยนะเรายังไม่ได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ ทำความสะอาดบ้านนึกแต่แต่เรื่องของตัวเองตายแล้ว แม่เนี่ยอุ้มท้องเราตั้งเก้าเดือนเนี่ย แต่เราไม่คิดตอบแทนเขาเลย เอ๊ะเราน่าจะเห็นแก่ตัวอยู่บ้างเหมือนกันนะเป็นต้นนะ นักเรียนเนี่ยก็จะได้นึกทบทวนตัวเองไปว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเรา ช่วยเหลือพ่อแม่วันละนิดวันละหน่อยช่วยล้างชามล้างแก้ว หรือว่าช่วยถูบ้านช่วยซักเสื้อผ้าหรือเสื้อผ้าที่ตากแล้วเราก็ไปเก็บมาอย่างอย่างของอาเนี่ยสมัยเด็กๆนะก็ไม่ได้ซักอะแต่ว่ามักจะไปช่วยเก็บแล้วก็เอามาพับ ก็เลยได้นิสัยที่เรียบร้อยมาถ้าเผื่อเราไม่ทำอะไรเลยนะ วันๆอยู่แต่กับมือถือดูแต่การ์ตูนดูแต่เกมเป็นต้นนะ โตขึ้นไปนะ มันเอาไปหาทำมาหากินไม่ได้ใช่ไหมแล้วเราจะต้องวางแผนว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องรู้ภาษาหนึ่งภาษาภาษาอังกฤษหรือไม่ก็ภาษาจีนแต่ทุกวันนี้ขอเน้นนะว่าเน้นภาษาจีนนะมากกว่าเพราะว่าภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้ คนก็ไม่ค่อยอยากจะเรียนเพราะว่า คนที่รู้ภาษาอังกฤษเขาไม่มีตังค์คนที่มีธุรกิจจะไปทำอาชีพได้เนี่ยอยู่ในมืออยู่ในกระเป๋าคนจีนหมดแล้วนะ งั้นถ้าเรารู้ภาษาแล้วเราก็รู้จัก ควบคุมตนเองสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้โอ้เวลาโตขึ้นนะไปสมัครงานที่ไหนใครๆเขาก็รัก ใครๆเขาก็รักรู้ไหมนะ งั้นจุดนี้เป็นจุดที่อยากจะให้อาติ่งเนี่ยบอกบอกกับน้องๆเขาด้วยเพราะตอนนี้นักเรียนเหลืออยู่อยู่เห็นหน้าอยู่คนเดียวอ่ะ หายหมดแล้ว
หายไปหมดแล้ว
ส่งมาแล้ว
หายเรียนหมดแล้วครับ
<laughs> อาติ่งไปไหนแล้ว
ถึงข้างๆครับท่าน
<laughs> เออ
ไหนมาก่อน เดี๋ยวก่อนปู
ท่านพอจะมีนิทานที่ท่าน อันนี้ให้สักก่อนก่อนจบนะครับขอนิทานสักเรื่องนะครับ
อ่านินินิทานสักเรื่องนะ
เผื่อเป็นข้าว
ก็นิทานสักเรื่องอยากจะเล่าเรื่องเอ่อ เรื่องอะไรเรื่องเรื่องพังพรนะ เรื่องเอ่อพังพรตัวหนึ่งนะ พังพรตัวหนึ่งเนี่ยมัน อยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะ อยู่ในบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ ในบ้านหลังนั้นเนี่ยมีเจ้าของเนี่ยเขา เขาเลี้ยงลูกไว้ใช่ไหม เขาก็ ไม่ไม่ไม่ทันรู้จักพังพรหรือไม่รู้ว่าพังพรเนี่ยคล้ายๆหนูแต่ตัวใหญ่กว่าหนูนะ พังพรเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้กับงูได้นะ ฉะนั้นพอพอพอมีอยู่วันหนึ่งนะเจ้าของเนี่ย ก็ออกไปข้างนอกแล้วก็บอกว่าให้ช่วยดูแลลูกฉันด้วยนะเพราะว่าพังพรเนี่ยยังไงก็ไม่กินเด็กใช่ไหม อ่าแต่พังพรตัวเนี้ยมันก็รักรักเด็กอยู่แล้วล่ะนะ รักเด็กแต่ว่า ความที่ พูดไม่เป็นน่ะก็ก็รู้อยู่แล้วก็พยายามดูแล เด็กทารกของเจ้าเจ้าของไว้นะ ทีนี้พอเจ้าของออกไป ทำอะไรอยู่ที่สวนก็ไม่รู้อะนะ ก็มีงูตัวหนึ่งนะเลื้อยเข้ามา เลื้อยเข้ามาเลยเข้ามากำลังจะใกล้ใกล้ใกล้เด็กคนนั้นละ กำลังจะมาฉกกัดเด็กคนนั้นละนะ โอ้ ปรากฏว่าพังพรมันโผล่มาปุ๊บต่อสู้กับงูเห่าเลยนะ พอต่อสู้กับงูเห่าแล้วก็กัดงูเห่าตายตัวเองก็เลือดท่วมเลยนะ แต่ไอ้งูตัวนั้นน่ะมันก็โดนกัดแล้วมันก็หนีไปใช่ไหม อ่า แต่นี้พอหนีไปเนี่ยไอ้ตัวพังพรมันก็บาดเจ็บเหมือนกันมันก็เลยนอนซมอยู่ตรงนั้นนะ นอนซมอยู่ตรงนั้น ทีนี้เจ้าของเนี่ยพอออกไปทำงานข้างนอกมานะ ผู้ชายคนนั้นก็เป็นคนที่ โมโหร้ายนิดหนึ่งอะนะ พอกลับมาปั๊บเอ้า ทำไมมีเลือดเต็มอยู่ในบ้านเลยนะ แล้วก็ โหพังพรก็มีตัวมีเลือดอยู่ในตัวด้วย ก็คิดด่วนสรุปเลยอ่ะด่วนสรุปไปเลยว่าเอ้า ทำไมล่ะไอ้พังพรตัวนี้ ฉันเนี่ยเลี้ยงแกมานะ เออฉันเลี้ยงแกมานะ ทำไมเองมากัดลูกข้าได้เนี่ยนะเด็กมันก็ร้องใช่ไหมเด็กมันตกใจใช่ไหม ทำไมมากัดลูกข้าได้ไม่ถึงก็ถือไม้ได้ตีพังพรใหญ่เลย ตีจนพังพรสลบไปเลยนะ ไม่รู้ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ปรากฏว่า พอเมียเขากลับมาเนี่ย เมียเขากลับมาบอกเอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะ ภรรยาเขากลับมาปั๊บ ก็มาดูลูกเอ้ลูกก็ไม่เห็นเป็นอะไรเนี่ยนะลูกก็ปกติดีร้องไห้ก็ปกติแต่ไม่เห็นมีรอยแผลอะไร แล้วก็เข้าไปดูที่ตัวพังพรก็พบว่า โอ้ยไอ้เลือดที่เปื้อนอยู่พังพรเนี่ยมันไม่ใช่เลือดของพังพร มันเป็นเลือดของงูนะแล้วก็เห็นรอย งูเนี่ยเลื้อยหนีไปนะ โอ้โหภรรยาเนี่ยก็ประทับใจมากเลยเนี่ยแต่พังพรเนี่ย โดนตีจนสลบเลยนะ ตีจนสลบเกือบตายเลยนะก็ทำให้พังพรมันฟื้นคืนขึ้น นะเวลาพังพรมันฟื้นขึ้นมาแล้วก็ยังทำตาละห้อยว่าโอ้ ฉันเนี่ยนะอุตส่าห์ป้องกัน ลูกของเจ้าของให้เลยนะ ก็ยังถูกตีจนเกือบตายนะ ภรรยาเนี่ยก็ย้อนกลับไปบอกกับสามีของตัวเองว่านี่เธอเห็นไหมนะ เนี่ยเพราะความที่เธอเนี่ยไม่ดูอะไรให้ละเอียดรอบคอบเลยนะ นี่เธอเกือบจะทำร้ายผู้มีพระคุณที่ป้องกันลูกของเราแล้วนะ เออใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะนิทานเรื่องนี้ก็สะท้อนให้เรารู้ว่า เวลาเราดูเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยอย่ารีบด่วนสรุปตามความคิดเห็นของเรานะ ต้องดูดูดูว่าเป็นมุมนี้ไม่ดีเอ๊ะเราเราต้องดูอีกมุมหนึ่งว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าหรือว่าต้องถามความคิดเห็นคนอื่นด้วยนะนักเรียนน่ะอยู่กันทั้งหกคนน่ะนะจะต้องมาอยู่รวมกันตั้งหลายวันนะไม่รู้กี่วันแต่ว่าในหลายวันนี้เนี่ยเวลาจะคิดนึกอะไรก็ตามเนี่ย จะต้องให้ครูติ่งนะมาจัดการประชุมแล้วก็ฟังความคิดเห็นคนอื่นนะ อย่าเป็นคนด่วนสรุปนะนิทานเรื่องนี้เนี่ย ก็อยากจะฝากข้อคิดให้ว่าอย่าเป็นคนด่วนสรุปเวลาเกิดเรื่องอะไรก็ตามให้ถามคุณพ่อคุณแม่ถามเพื่อนก่อนแล้วค่อยหาข้อมูลทั้งหมดแล้วค่อยสรุป อ่านิทานเรื่องนี้ฝากไว้เรื่อง พังพรกับเจ้าของนะอ่า โอเคเลยก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีละ
ครับ ท่านท่านขอบพระคุณมากนะครับ
อ่า
ก่อนก่อนปิดนี่ขอให้เผื่อเด็กๆคนไหน
เสนอหน้ามาหน่อยจะจะได้รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงตัวเจ้าของอ่ะตัวครูอ่ะ
ครับเดี๋ยวอยู่ข้างๆครับ
อ่า
ท่านครับเดี๋ยวขอโอกาสให้เด็กๆเผื่อมีคำถามถามท่านครับใครสนแต่ว่า
ได้เลยได้เลย
ครับงั้นขอปิดท้ายด้วยคำถามเด็กๆนะครับ
ครับ
ครับอ้าว
ใครพังพรนี่คือใครครับ
ฮะ พังพรนี่คือใคร พังพรก็คือลูกๆของพวกเธอแต่ละเธอแต่ละคนนี่แหละนะเวลาอยู่ในบ้านเวลาบางครั้งถูกคุณพ่อดุนะเวลาถูกคุณพ่อดุเนี่ยคุณพ่อด่วนสรุปเราว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย บางทีเราอาจจะทำความดีก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าบางทีอาจจะเป็นคุณพ่อที่เอ่อเห็นอะไรปุ๊บก็อาจจะดุด่าว่าเรานะ ก็ให้รู้ว่าเขาเนี่ยรักเรานะ แต่ว่าต้องเชื่อมั่นว่ายังมีแม่อีกคนหนึ่งนะหมายถึงตัวเราเนี่ยก็ต้องที่จะ ยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยแม้ว่าเราจะถูกคุณพ่อตีอาจจะถูกคุณแม่ด่าบ้างเนี่ยแต่เราก็ต้องมีความกตัญญูนะเพราะว่าอย่างน้อยพังพรอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาอาหารให้เรากินอ่าถามดีมาก
ผมอยากถามครับเรื่อง
เอาเลยเอาถามอย่างก็ได้เอา
ถามว่า ครูเคยไปประเทศอะไรบ้างครับ
อ่าครูเคยไป
เขาไป
ประเทศจีนนะประเทศจีนไต้หวันฮ่องกง สิงคโปร์มาเลเซียนี่แถบเอเชียนะ แล้วก็ไปอเมริกาไปยุโรปอีกแปดประเทศ ฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์ ไปมาหมดแล้วไปประมาณสามสิบประเทศ
ไม่เคยไปญี่ปุ่นหรอครับ
เอาญี่ปุ่นด้วยเก่งมากเลยไปญี่ปุ่นไปสองครั้ง
อ่า
ไปโตเกียวไปไปเมืองสวยๆไปเมืองที่เขาเป็นเมืองมรดกโลกอ่ะ ไปมาละไปฟุกุโอกะไปเกียวโตโตเกียวเมืองโบราณของญี่ปุ่นเขาเลยเธอเคยไปไหมล่ะ นะ เออไม่เป็นไรรู้รู้ภาษาจีนหรือรู้ภา
เขาบอกว่าเขาสนใจประเทศญี่ปุ่น
เออเออ
ใช่เลยใช่เลย ฟังเลยเออ
อ่า โอเคนะ
เห็นมีเรื่อง ครับ
พูดภาษาญี่ปุ่นเป็นไหมครับ
ท่านครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับวันนี้
อ่าวันนี้
มา ครับ
กล่าวว่า
เป็นครั้งแรกครับที่ได้มีโอกาสทำแบบนี้
เออเออ
ยากเหมือนกันครับ
นะ
ไปนี่เด็กๆถาม ผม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 ถามอยากให้ท่านให้กำลังใจหน่อยครับ
อ่าก็เนี่ยนี่ก็คือประโยชน์ที่เราทำไปด้วยแล้วก็ได้ฝึกไปด้วยแล้วก็เอาข้อแนะนำที่เมื่อกี้แนะนำไปในระหว่างวันเนี่ย ก็เอามาให้เขาเขาจะได้กล้าพอเขากล้าอีกหน่อยเขาจะช่วยเราเขาก็จะเป็นทีมงานของเราตอนที่อาไปอยู่ศีรษะอโศกนะอาตมาก็ใช้วิธีอย่างนี้แหละเอาพวกเด็กนักเรียนมาแล้วฝึกพูดคนละหนึ่งนาทีสองนาทีกลายเป็นกลุ่มช้างน้อยเดี๋ยวให้เขาตั้งกลุ่มว่ารุ่นเนี้ยจะตั้งกลุ่มอะไรเช่นอาจจะตั้งกลุ่มชื่อสัตว์อะไรก็ที่เขาชอบนะ และให้เขาช่วยเหลือตัวเขาเองแล้วให้เด็กแต่ละคนเนี่ยให้ถ้าสูอายุเขาอายุเขาไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ก็ให้เขาสมมุตินามเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ดูแลกัน พอก็ได้เป็นกันปั๊บเขาก็จะมีความรักกัน ดู จากวันนั้นที่ที่อาไปอยู่ที่ศรีสาโศกแปดปีนะแต่มาสร้างกลุ่มนักเรียนสร้างกลุ่มเยาวชนจนเขาสามารถดูแลกันเองจนกลายเป็นนักเรียนที่มีชื่อเสียงที่สุดในบรรดาพุทธสถานต่างๆเลย แล้วก็พาเขาไปดูงานพาเขาไปศึกษาเรียนรู้กับผู้นำคนอื่นๆเนี่ย ก็ทำให้ยุครุ่งเรืองของศรีสาโศกในช่วงนั้นน่ะนะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าถึงสี่สิบสองเนี่ย ดังกระหึ่มเลยอ่ะนะทุกวันนี้กลายเป็นอดีตประวัติศาสตร์ยุคทองของศรีสาโศกครับ นะอาติ๋งก็กำลังทำตามเด้อครับขอบคุณครับ